ทำมาม่าอยู่
ไหนมาม่าอะไรคะท่าน
มาม่าล่อเด็ก
มาม่าเราเด็กนี่คือเราเด็กๆของท่านนะ
จะไปทำไหม
อ๋ออยากไปให้ไปดูเหรอเน็ตแล้วแบตก็ไม่มีเนี่ยนะ
ตามมา ไม่ไปได้อยู่เหลือตรงนี้
เหลือ8% 8%นี่เยอะหรือคะ
มันนี่
อ่าอ่าอ่า
จริงๆ
อ่าอ่า
เป็นสูตรลับครับ เราไม่เคยบอกใคร
อ่า
เพราะถ้าบอก เขาก็จะไปทำกินกันเองไม่ง้อผม
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น เอาไว้ล่อเด็กในสตูนะ
รอเด็ก
จริงๆเรื่องมันเกิดมาจากว่า
อ่า
ทำให้น้องกิน
อืม
เราก็อยากให้น้องมาเที่ยวที่บ้านบ่อยๆอะไรเงี้ยผมมาทำให้น้องกิน
อืม
แล้วผมก็ไม่บอกสูตรน้องเพื่อว่าให้น้องมาหาทุกอาทิตย์ไงเพื่อแค่ว่าจะมากินมาม่าสรุป5
อ่า
ปีก็ยังไม่เคยบอกจนทุกวันนี้น้องมันก็ยังไม่รู้แต่ว่าน้อง
แล้วทำไมถึงอยากให้น้องมาหาทุกอาทิตย์
เหงาไม่มีเพื่อนเล่นอะไร
อื ม
แล้วตอนนี้ทีมงานก็กินกันอย่างอร่อยอร่อย
เดี๋ยวให้ดูทีมงานนิดนึง
เอาไม่เชื่อเป็นถามว่าอร่อยไหมห้ามโกหกคนรู้แล้ว
โอ้เขาดูหมื่นคนแล้วแก เฮ้ยเจอคนขี้แอกกับขับนนท์ อันนี้คืออร่อยไหมคะมาม่าเราเด็กของท่านเอสสัมภาษณ์
อร่อยมากค่ะ
ต้องบอกอร่อยมาก
นี่อะไรคืออย่างนี้ครับ
อ่ะ
สำหรับคนที่ไม่รู้นะว่า เป็นยังไงฮะ
อ้าว
อืม
มึงอร่อย
อร่อยมาก แต่คนที่รู้วิธีการทำไปไม่เอาไม่เป็นไร
เหมือนกูจะใส่อะไรลงไปอ่ะ
อะไรอะพี่เพียว
เดี๋ยวอย่าไปเชื่อเพียวเดี๋ยวผมทำให้ดู
อ่ะอุ้ยท่านจะเผยสูตรเลยเหรอ
อ่ะอย่างนี้เกสยังไม่ได้กินนะ อยากให้เกสเป็นคนพูดเกสไม่พูดโกหกเลย
แล้วคุณไปไหนนะ
มายืนยันนะพวกนี้อย่าไปเชื่อครับพวกนี้ไม่ชอบพูดเล่น
อ๋อ น้องแพรพี่อยากได้ power bank จัง
นี่เกส
ห้องนู้นพอจะมีไหม
เกรซทำงานอยู่ถ่ายไปที่เกรซหน่อย
อ่ะโอ้โห
เกรซไม่พูดโกหกอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาถือศีลห้าเดี๋ยวผมจะทำมาม่าล่อเด็กดูว่าเกรซจะตอบอร่อยไม่อร่อยเพราะว่าเกรซก็เปิดร้านนมเหมือนกันเป็นคนทำอาหารเหมือนกันืก็มาวัดกันในไลฟ์สดนี่แหละสดๆไปเลย
อ ม อ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ได้ลองไม่อร่อยสุดๆ
สุด
ผมถ้ายังไม่รู้วิธีการทำ
ๆ อุ้ยได้อย่างหม่ำๆด้วย
มาเลยเดี๋ยวผม
เดี๋ยวแกก็รอกินหม้อสองนะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ท่าน proud to present นะคะทุกคน
แต่ว่าผมต้องปิดเป็นความลับนะครับ
เอา <laughs> เป็นความลับอะไรแล้วไลฟ์ขนาดนี้เนี่ย
ไหนดูสิคนดูเท่าไหร่
9,000ค่ะ
ผมต้องปิดเป็นความลับหน่อยนึงครับ
ท่านมีคนหาเปิดตัวแฟนอะไร
เซนเซอร์ครับเซนเซอร์
เปิดตัวแฟนนะ
เปิดตัวแฟนมีตของ SPD ครับ
แฟนมีตหรือแฟนมี
อุ้ยใส่ผิดอันละอุ้ยผิดสูตรผิดสูตร
<laughs> ตอนนี้ท่านไม่ฟังอะไรแล้วนะคะทุกคน
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งกวนผม
เดี๋ยวเพิ่งชวนผมเดี๋ยวทำนี้
สมาธิสูง
อะไรนะทำมาที่สูง
ไม่ใช้สมาธิสูงในการ
ห้องนั้นถูกล็อกไปแล้วอ่ะ
แบตจะหมดแล้วเนี่ย
ของพี่
นะ
ใช่แบตแกลดไปแล้ว2%ถ้วน
แล้วพี่ไม่มีหรอ
ไม่มีเน็ตไง
ไม่ถึงว่าไม่มี
อ๋อ power bank ไม่มี เวรกรรมเวรกรรมกล้องสั่นมากขอโทษทีค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดึบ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 ไปใกล้ๆท่านเพราะว่าทุกคนจะได้เห็น ทุกคนคะอุงเอิงจะพยายาม ถือให้มัน สั่นน้อยที่สุดนะคะตอนนี้ เอาแบบ เยอะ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 ป่ะเยอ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 ะ นี่
วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะ เฮ้ยอย่าถ่ายลงนะเดี๋ยวไม่เห็น
อ๋อไม่ให้เห็นสูตรเหรอ
โลกโซเชียลเห็นก็เขาก็
นะเขาเซ็นเซอร์สูตรไว้เขาเซ็นเซอร์สูตรไว้
หมดกันอ่ะ ใครเอาสูตรนี้ไปทำนะรวยร้อยล้าน
โอ้โหเขาเซ็นเซอร์สูตรไว้ แล้วแกไม่พูดอะไรหน่อยเลยเหรอคะ
เอาเห็นนะบอกว่าอยากเห็น
ไม่เห็นนี่เขาเซ็นเซอร์ให้อยู่มือบัง
มันสูตรลับครับ
<laughs>
มันคือจริงๆน้องแพรยังถามเลยว่าใส่ชีสหรือเปล่า
เออ
ทำไมรสชาติเหมือนคาโบแบบหวานนุ่มเหมือนคาโบจริงๆไม่ได้ใส่อะไรเลยนะมันเป็นสูตรลับเท่านั้นเป็นความลับหยอด
อ๋อ อ๋อหวานนุ่มเหมือนคาโบเลยนะ ทุกคนคะใครเพิ่งเข้ามาก็อย่าเพิ่งตกใจไม่ได้อยู่กันสองคนนะคะ อยู่กันหลายคนนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังโอ้ยกล้ามจะขึ้นอะ เมื่อยถือแบบตอนนี้ท่านกำลังจะทำมาม่าสุดหลับอุ้ยแกเขาเฮ้ยเขาเป็นเซ็นเซอร์เคลื่อนที่แกดูดิดูดิแกดูดิ
น่าภูมิใจมาก
เอา
อย่าให้หลุดล่ะเซ็นเซอร์เคลื่อนที่
น่าภูมิใจ ดูดิแกยกมือไปไหนเขาเซ็นเซอร์ไปกับแกได้หมดเลยอะ อันนี้คือที่ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่าเป็นสูตรนะคะเป็นสูตรลับเฉพาะ
สูตรลับครับไม่เปิดเผยที่ไหน
ของท่านเอง
เพื่อนยังไม่รู้เลยแล้วโลกโซเชียลจะรู้ได้ไง เราปิดบังสูตรนี้ไว้นานแสนนาน
หล่อ อุ้ยอุ้ย
สูตรนี้ไม่มีใครรู้จริงๆครับนอกจากผมคนเดียวเท่านั้นจริงๆก็คือเรื่องจริงแต่ที่เขาเห็นหมดแล้วแต่
อุ้ย ไม่เห็นแบบนึงแป๊บนึงดิแก ท่านใส่ผมสักทีสองทีสิ
ตอนนี้ครับได้ใส่ผง A ลงไป
ผงเอวะ
และผง B ลงไป
ผงวีก็มา
แล้วก็ผง C
ผงซีก็
จะไม่บอกเลย
<laughs> โอ้ย
ไม่เชื่อเดินไปดูนู้นดิกินหมดแล้วนะลองแม่เลยเดินไปดู
แกกล้ามเขามันจะขึ้น
เดินไปดูเดินไปดูหมดแล้ว
เค เหนื่อยมากนะตอนเนี้ย นี่นะคะทุกคน อุ้มชูมือทำไมล่ะครับเซนเซอร์ค่ะมันเป็นสูตรของท่านเอสเขาไม่ให้ใครเห็น อร่อยแซ่บหลายนะคะอู้ทุกคนจะให้ดูว่าเนื้อมันเป็นยังไง ดิบกล้อง
ให้แมวกินหมดเลยครับเมื่อกี้
นี่คือมาม่าสุดเด็ดของท่านนะคะ
เด็ดจริง
อ๋อแซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย
จริงอร่อยจริง
อะไร <laughs> มันนี่อยากกินด้วยเหรอน้องอยากกินด้วยเหรอคะ
อร่อยจริงไม่จบใจ
ไหนลองพูดแบบอันนี้ ดูดันไม่เกรงใจใครสิ
ตอนนี้เราได้ใส่สูตรเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วระหว่างที่ลุงเอิงออกไปเมื่อกี้
อ๋อตอนนี้เขาเลิกเซ็นเซอร์ได้ยัง
เลิกได้แล้ว
โอเค
แต่ทุกคนไม่รู้แล้วว่าใส่อะไรลงไปบ้าง
โอเค
เมื่อกี้กินหมดกันยังตรงนั้น
กำลังค่ะ
อร่อยไหมล่ะ
<laughs>
แบตจะหมดแล้วเอาไปชาร์จทำไม ไปนอนนะเดี๋ยวผมจะไปเสิร์ฟทีเดียวครับ
โอเค คนคะระหว่างนี้ก็ ท่านเอสเขากำลังทำกรรมวิธีนะคะ อุ้งเอิงก็เลยต้องเอาโทรศัพท์มาชาร์จให้เพราะแบตเหลือ 3% ค่ะ
เนี่ยบอกว่า อร่อยจนแบบต้องอธิบายตัวเอง
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ อุ้ยอันนี้คนนี้เขาจำสูตรได้ของจริง
มาแล้วมาแล้ว
คุณเกสพร้อมมารอกินแล้วนะคะ
เนี่ยเกม ไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
เจ๊กินเกม
สวัสดีเจ้า
เล่น
หิวมากเลย
โอ้ สวัสดีเจ้า เจ้าเจียงใหม่นะเจ้า
สวัสดีเจ้า เป็นคนอีสานเจ้า
เจ๊เจ๊
มันเป็นคนเหนือเจ้า
ฮะ อะไรกินไม่ได้เหรอ
ใครอยากไป ใครไป ใครปิ๊ก ใครปิ๊ก
เดี๋ยว
เจียงใหม่แหม
ไปให้เจ๊กินมาม่าไปกินมาม่าก็
เขาเตรียมแผนเขาเตรียมแผน
เดี๋ยวผมจะไปเรื่อง
เขาเตรียมแผนเขาเตรียมแผนค่ะทุกคน เขาเตรียมแผนแกล้งท่านซีอีโอค่ะทุกคน
คนเหนือ
แม่เป็นคนเหนือเจ้า
เนี่ยหายใจไม่นิดเดียว
เหนือฟ้าเจ้า เหนือฟ้าคือคนแหละ เร็ว
อะไรนะ
เหนือฟ้าคือคนแหละ
เดี๋ยวฟ้าคนที่ที่ มึงต่ำดาว เดี๋ยว
เขาจะบอกว่าเขาเป็นนางฟรีแฮ
มาแล้วมาแล้ว
นี่เจ๊ มาพี่เจ๊มาแล้วพี่เจ๊เฮ้ยพี่เจ๊มาแล้วพี่เจ๊มาแล้ว
นี่ท่านเอสมาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยหน้าตาดูน่า กินนะ แต่รสชาตินี่ว่าไง โอ้โหนะคะ
เฮ้ยเขารู้สูตรหมดอะดิ
เฮ้ย
ทุกคนท่าน SVD มาแล้ว
มิชลินสตาร์
มา พร้อมนะ
จัดต่อแล้วฮะ เจ้าของสูตรยังไม่ได้กิน
อะไรเนี่ย นี่เขากำลัง
ให้เจ๊ชิม
เฮ้ยกลิ่นดีกลิ่นดี
ต้องโดน
โอ้ยเขาอยากกินมั่งอ่ะน้อง
อร่อย เดี๋ยวขอเป่าก่อน
ทุกคนคาดหวังว่าเจ๊จะอร่อยป่ะ
ร้อน
โอ้ย
เอา เนี่ยเตรียม จริงๆมันอร่อยครับแต่ผมโดนมุกเตรียมโดนมุกล็อก
อร่อยจริงกินปุ๊บไก่ปั๊บเลย
นี่อร่อยกินไม่หยุดเลย
สุดไว้ต้องเค็มมาก่อน
เอา <laughs> คุณอุ้งมาเร็ว
เค็มนำ
เผื่ออุ้งแล้ว
โอ้ย โอ้ยน่ากิน